อ่ะ สวัสดีครับวันนี้ก็อีกหนึ่งวันครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้นะครับเราจะมา บอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับการซื้อของนะครับใน Ragnarok ออนไลน์นะครับอันนี้ที่ผมเล่นนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์แอดกรานะครับที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับนะเซิร์ฟ Ragnarok Classic นะครับเป็นเซิร์ฟแท้นะครับเซิร์ฟแท้นะครับวันนี้เราก็จะมี trick มาบอกสั้นๆนะครับ trick การ เขาเรียกว่า search หานะครับซื้อขายของที่ถูกที่สุดในมอลล็อกแล้วกันนะครับไม่ต้องเดินหาด้วยนะครับอ่ะมันจะมี NPC ตัวนี้นะครับเนี่ยมุมขวาบนนะครับเนี่ยผมลงทะเบียนไปแล้วจริงๆอ่ะค่าลงทะเบียนอ่ะประมาณ 100,000 เซนนีนะครับในเกมนะ 100,000 เซนนีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับเราเข้ามาคุยได้เลยอย่างผมมาสมัครไปแล้ว VIP นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับพอเสีย 100,000 แล้วนะครับ <coughs> มา มันก็จะขึ้นนะครับว่าเป็น VIP ค้นหาสินค้านะครับนี่นะจะเสียครั้งละหมื่นหมื่นนึงเนี่ยนะครับสามารถนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่า เช่าใช้บริการนะครับของสมาคมข้อมูลพ่อค้ามอล็อกแห่งนี้นะครับนี่นะยินดีต้อนรับนะครับนี่ สามารถค้นหาสินค้าได้ถึง10รอบนะครับพอเราเสียค่าสมัครไปแล้ว 100,000 บาทนะครับทีเนี้ยเราเสีย 10,000 เนี่ยเราก็เอาให้คุ้มนะครับเวลาเราจะทำของนะครับ ได้ทั้งหมดมันก็จะตกครั้งละพันนะครับหลังจากนั้นนะครับพี่ๆทุกท่านนะอ่ะอย่างเช่นเราจะหาอะไรการ์ด drop นะครับการ์ด drop การ์ดอ่ะ DROPS เอาง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับต้องพิมพ์ตัวอักษรให้ถูกนะครับเนี่ย drop การ์ดนะครับแล้วเราก็ค้นหาอุ้ยเจอในตลาดนะครับ120,000โอเคผมอยากไปดึงจังเลยนะครับเราก็เดินอีกตัวหนึ่งนะครับเราก็เดินอีกตัวหนึ่งไปดึงนะ โอเคนะครับกดคลิกตรงเนี้ยนะครับเขาจะบอกจุดเลยนะเนี่ยเห็นปะคลิป strength 3นะครับนี่ตรงนี้นะเห็นไหม นะครับมีคนขายอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยปุที่แผนที่เห็นไหมครับเขาบอกจุดด้วยนะเขาบอกจุดด้วยนะเห็นปะแจ๋วไหมแจ๋วนะผมว่าแจ๋วอยู่นะผมว่าใช้ได้อยู่นะครับทุกอย่างเลยนะครับ ทุกอย่างเลยผมถือว่า พูดง่ายๆว่า ง่ายต่อการค้นหานะครับอยากได้อะไรมา search หาเอาเลยนะครับอยากได้อะไร search หาเอาเลยนะครับพี่ๆทุกท่าน อย่างเช่นจะหาอะไรอีกดีHydra Glass นะครับเนี่ยเห็นปะเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อราคา 350,000 อย่างเช่น drop นะครับอ่ะ อย่างเช่นทีนี้ต่อไปนะครับเป็น Hydra Glass อ่ะผมพิมพ์นะครับต้องพิมพ์ไม่ถูกนะ เอ้ยหรือว่า Serum Glass อ่ะผมลองดูแล้วกัน ไปทางนี้ drop การ์ด Serum Glass นะครับอ่ะเนี่ยถ้าสมมติว่าเราพิมพ์ไม่ถูกใช่ปะครับถ้าเราไม่พิมพ์ตัวเล็กไม่พิมพ์ตัวใหญ่ด้วยเนี่ยนะครับอย่างเช่นเนี่ยส่วนใหญ่ข้างหน้านะครับอย่างการ์ดเนี่ยจะเป็นข้างหน้าแบบนี้นะครับถ้าพิมพ์ไม่ถูกก็คือค้นหาไม่เจอนะ อ่ะถ้าพิมพ์ถูกเห็นไหม มันจะเจอทั้งหมดเลยนะครับพี่ๆทุกท่านนั้นจะเจอทั้งหมดเลย ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่คือ trick ดีๆนะครับมุมซ้ายบนนะครับของมอล็อกนะครับก็ยังไงเราก็จะได้เลือกซื้อนะครับของในตลาดในราคาที่ดีที่สุดแล้วกันนะครับผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับแล้วก็บางจังหวะคนขายพอดีนะครับได้ราคาถูกอย่างไฮด้ากราสนะครับแบบนี้เลยนะครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกันนะครับสำหรับช่อง Juk Jung นะครับก็จะเป็นไลฟ์สดแบบว่าเก็บเลเวลนะครับสำหรับช่วงนี้นะเป็น Ragnarok แล้วก็เป็นล่าบอสนะครับพี่ๆทุกท่านยังไงก็ฝากด้วยนะครับวันนี้ก็ผมบอก trick เล็กน้อยประมาณนี้แล้วกันนะครับนะอย่างเช่นเราจะหาอะไรก็ได้ได้หมดนะครับกระทงกระทานะครับอย่างล็อต เห็นไหม นะครับได้ทั้งหมดเลยนะครับอยากหาอะไรได้ทั้งหมดเลยนะครับพี่ๆทุกท่านอันนี้ผมบอก trick แล้วกันประมาณนี้นะครับ how to เนาะนะครับยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับไปก่อนนะครับ